จินดาพริกชี้ฟ้านะครับ เพื่อแต่งแต้มสีสันให้ สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาทำเมนู แกงเผ็ดลูกชิ้นเนื้อนะครับทุกคน ก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปแนะนำส่วนผสมกันก่อนเนาะ สำหรับส่วนผสมนะครับในการทำแกงเผ็ดลูกชิ้นเนื้อนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตามนี้เลยนะครับ พริกนะครับนี่นะครับ พริกนะครับ มะเขือพวงนะครับล้างเรียบร้อยนะครับแช่น้ำเกลือหน่อยนะครับ มะเขือนะครับ ตรงนี้ก็ล้างแช่น้ำเกลือนะครับไม่งั้นมันก็จะ สีมันก็จะไม่สวยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นใบโหระพานะครับตามความชอบนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นน้ำตาลนะครับน้ำน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวได้หมดนะครับอันนี้เป็นน้ำน้ำตาลมะพร้าวนะครับนะครับ แล้วก็ ลูกชิ้นเนื้อนะครับ พระเอกของเรานะครับพริกแกงเผ็ดนะครับจากคุณแม่จู้นะครับ ที่ซื้อที่ภูเก็ตนะครับรสชาติอร่อยนะครับเมื่อวานทำไอ้ ผัดพริกแกงไปนะครับ อันนี้ก็ผงปรุงรสนะครับง่ายๆเลยนะครับ น้ำปลา นะครับ แล้วก็กะทินะฮะตาพร้าวหอมนะครับเราใช้ตัวนี้นะครับเป็นหัวกะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็น้ำเปล่าอันนี้น้ำเปล่าเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับก็ตรงนี้นะครับเราจะสูตรเราจะไม่ใช้น้ำมันเลยนะครับ เราก็จะ ใส่กะทิลงไปนะครับหัวกะทิลงไปทั้งหมดเลยนะครับ แล้วไฟอ่อนๆนะครับ เทลงไปนะครับกะทินะครับ ตรงนี้ เราแบ่งเป็นสองส่วนนะครับประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ ใส่ที่ ตัวกระทะนี้นะครับแล้วก็แล้วก็เคี่ยวไปนะครับ ห้ามหยุดนะครับต่อไป เราก็จะใส่พริกแกงนะครับพริกแกงเผ็ดลงไปนะครับ แล้วก็จะผัดนะครับพริกแกงเผ็ดกับตัว กะทิเข้าไปนะครับ เดี๋ยวพริกแกงเผ็ดเราก็จะหอมเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็จะใส่ ตัว ลูกชิ้นนะครับเข้าไปนะครับผัดนะครับ ให้ ตัวพริกแกงนะเขาได้ สัมผัสนะครับกับเนื้อลูกชิ้นนะครับ ซึ่ง น้ำเปล่าก็ประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร นะครับ แล้วก็เร่งไฟนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับน้ำเราเดือดแล้วนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะใส่ น้ำ น้ำตาลนะครับ น้ำตาล ของเรานะครับ เพื่อเพิ่มความหวานนั่นเองนะครับทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ ไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เติมด้วย มะเขือนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ มะเขือที่เราผัดเนี่ย เราเราแกงตรงนี้นะครับ เราจะ ไม่ให้มันเละเกินไปนะครับ ให้ยังคงความอร่อย ต่อไปนะครับ เติมผงปรุงรสนะครับ ไปครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พร้อมกับมะเขือพวงนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวใช้เวลาสักครู่นะครับ ขอขอให้เดือดก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็เดือดปุดๆเลยนะครับ แต่ว่า เราจะต้องรอให้มะเขือเขาร่วนมานิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับก็เดือดแล้วนะครับ ตอนนี้ มะเขือก็ร่วนหมดแล้วนะครับ เราก็จะใส่พริกนะครับ พริกจินดาพริกชี้ฟ้านะครับ เพื่อแต่งแต้มสีสันให้ สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะใส่ใบโหระพานะครับ โอ้โหปิดท้ายนะครับ ก็เรียบร้อยครับทุกคนเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็ใครที่ คิดว่ายากนะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากเลยนะครับ พริกแกงเดี๋ยวนี้สำเร็จรูปนะครับ มีเยอะแยะนะครับ ไม่ต้องไปตำเองนะครับ เสียเวลานะครับ ผมไม่เคยตำเองเลยนะครับ ซื้อเอานะครับ แล้วเราก็มาปรุงนิดหน่อยนะครับ ก็จะอร่อยนะครับ ยังไงฝากกดติดตามนะครับ ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ อยากให้เราทำเมนูไหนนะครับ ท่านก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ทักทายได้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ